รั่งชอบใจเพราะว่าเปิดประตูเข้ามาเย็น หัวเราะชอบใจเลยค่ะ
โรงแรมที่พักนี้นะคะ ซอยจะเล็กมากเลยค่ะ รถใหญ่เข้าไม่ได้ทางโรงแรมก็เลยส่งรถพ่วงมารับนะคะ
ดีดีดี อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นห้อง4สำหรับ4คน เป็นห้องเดียวที่เหลืออยู่ มาชมห้องน้ำกันก่อนค่ะ ห้องน้ำก็จะแยกนะคะ อันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องสุขาค่ะ <laughs> เขาจะแยกหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นที่แขวนเสื้อ เพื่อนๆดูสิ ปูนสไตล์ปูนดิบเนาะ ขัดมัน เย็นมากเลยค่ะนี่ มีตู้เย็นทีวีเนาะ แล้วก็จะเป็นก่อขึ้นมาเป็นอิฐอย่างนี้สำหรับวางของ ก็สะดวกนะ ฝรั่งชอบใจเพราะว่าเปิดประตูเข้ามาเย็น หัวเราะชอบใจเลยค่ะ
ที่พักนี้ชื่อ Samantha by Sea View นะคะ อยู่ท่าหน้าบ้านของเกาะล้านค่ะ ห้องพักก็จะมีแบบห้องพัก 1 คน 2 คน 3 คน 4 คน ราคาก็ลดหลั่นกันไปค่ะ ตั้งแต่ 1,000 1,300 1,800 แล้วก็ 2,000 นะคะ แต่ตอนที่น้าหมีมาพักนี่พักห้องแบบ 4 คน เพราะว่าเหลือห้องเดียว แต่ราคาก็แค่ 1,800 แล้วก็มัดจำกุญแจอีก 100 ค่ะ ที่นี่ก็จะมีอาหารเช้าให้นะคะ 1 มื้อ ส่วนมื้อกลางวันกับมื้อเย็นก็หาทานเอง หรือจะสั่งจากที่นี่ก็ได้ค่ะ มีบริการ แต่ว่าก็จะมีกาแฟแล้วก็มาม่ากระป๋องให้ฟรีนะคะ มีกระติกน้ำร้อนตั้งให้ค่ะ แต่ว่าบริการตัวเองนะคะ ที่ตรงท่าหน้าบ้านนี้นะคะ ก็จะมีตลาดตอนเย็นด้วยค่ะ มีอาหารขายหลากหลายเลย ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากกดติดตามจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ